เอามือมือหนึ่งอีกมือหนึ่งพนมขึ้น พี่เปา
เอาเห็นบ่เห็นกระเป๋าบ่
เอาทุกครับ มือหนึ่งทุกครับก่อน อ่าอ่ะยกมือไหว้ ยกมือไหว้ยายเอากอดยายด้วยเอากอดยาย โอ้เอากอดยายก่อนกอดยายดีๆ ยายอุตส่าห์รักอ่ะเร็วๆไว้
เอากวดไป
กอดดีๆอ่ะ
ตังมันเป็นวันเกิดตังตังเกิดตังเลย
เอ ออ่าอ่าโอ้น้องไม่รู้เรื่อง
ใบเงินอีกแล้ว หัวที่ใบใหญ่แต่บัดนี้
ปัดโทเบิ้งดูใบยังน้อบัดเนี่ย
ได้หาร้อยไว้ได้ขัวหลายหมื่นอยู่นะของน้องน่ะ
เอาเจ้าบาทละเอาร้อย
เอาซ้ำ
ห้า
เดียว
นั่นละซ้ำนั่นละ
บาท
ห้าบาทเขาเอาห้าบาทยาย
เอาซ้ำนั่นละ
เอา
จำนั่นละอ่ะพ่อแม่แม่บอก
เอา
มันดึงกันเลย
แม่แม่บอกจะให้น้องร้อยหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เอ อ ดูคิตตี้นะ แล้วน้องมาทำใหม่ มานี่
ทำอะไร
เนาะคิตตี้เนาะ
ทำคางนี้ด้วย
อ่าทำข้างเดียว เอายกมือยกมือขึ้นด้วย ยกอีกมือหนึ่งทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้
อย่างนี้ลูก
อย่างนี้อ่า
เออ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไหวเอาไหวตัวมันนี่เอาไหวให้ตูสองมือสองมือป่ะเนี่ย
เอาไป ทูค่ะอากอดยายกอดยายหอมแก้มยายด้วยอ่าไป
เอาวางวาง เอานะโมตัสสะนะโมตัสสะ
มันกราบมันกระโดดทำไมมันถึงมีกราบ
เปาเอาเร็ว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  เอาดูพี่เปานะตี้มาดูพี่เปานะทีเนี้ยอ่าพี่เปากำลังไป
ไปไหนอ่ะ ไปขี้
อันนี้เขาจะทำเขาทำดีกว่าเธออีกเธอดู อ่ามาดูมาดูพี่เจ็ดขวบทำอ่าทุกครับทุกครับดีๆ
ดูปะตัวเขาบอกนอดมาล่ะ
เอาอยู่ใจ
โอ้หันละ
ให้ไปงั้นหลาน